สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวงนะคะ รายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ อของชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เราจะมาดูกันว่าชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างในเดือนเมษายนนะคะ เดือนแห่งวันสงกรานต์นะคะ หรือว่าเดือนแห่งวันปีใหม่ไทยนะคะ ซึ่งชาวราศีเมษนี่คือ ราศีเมษคือธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ ท่านใดที่จะดูเป็นราศีก็ได้ดูเป็นลัคนาก็ได้นะคะ อ่า หรือว่าดูทั้งสองอย่างควบคู่กันก็ได้นะคะ อันไหนที่มันตรงกว่ากันแล้วมันโอเคกว่ากันก็ดูนะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างแล้วมันโอเคนะคะ ก็ดูทั้งสองอย่างเลยค่ะ เนาะ ขออนุญาตหยิบไพ่แทนชาวราศีเมษนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกใบหนึ่งค่ะ สิบ จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมษนะคะ ในรอบเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะออกอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Knight of Pentacles นะคะ ชาวราศีเมษ เดี๋ยวขยับมานี่ดีกว่า โอเค Knight of Pentacles Queen of Queen of Swords นะคะ Temperance นะคะ Temperance นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ Temperance นะ ออกตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ สิบดาบค่ะ ตำแหน่งที่ห้า เจ็ดดาบนะคะ ตำแหน่งที่หก Strength นะคะ ไพ่ Strength ขึ้นมาตำแหน่งที่หกนะ อ่ะ ขออนุญาตนะคะ พื้นที่มันเล็กไปหน่อยนะคะ ตำแหน่งที่เจ็ด หก หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า Knight of Swords เจ็ด ไม้เท้า หก ไม้เท้า เจ็ด ไม้เท้านะคะ แล้วก็ ไพ่ The Star โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า อ้าว ขออภัย เดี๋ยวจัดใหม่ก่อน ทำไม รู้สึกว่า พื้นที่ เดี๋ยวขยับพื้นที่ใหม่นะคะ ขอขยับนิดนึง ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีเมษนะ ราศีเมษ จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมษนะ อืม ขยับนิดนึงค่ะ จะเห็นได้ว่ามันไพ่จะเด่นนะคะ โอเคค่ะ ไพ่เด่นนะ โอเค จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมษนะคะ มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาหลายใบนะคะ ไพ่ใหญ่นะก็จะมีไพ่ Strength นะคะ ไพ่ Strength ไพ่ Temperance นะคะ และไพ่ The Star สุดท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่า ระหว่างทางจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคขึ้นมาเยอะแยะ แต่ว่า ผลสรุปสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่ง ความสำเร็จ ความหวัง ความสุขนะคะ ไพ่แห่งความสุข ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ Nine of Pentacles นะ Nine of Pentacles หมายถึงว่าคุณมีรายจ่ายเยอะนะ มีเงินเข้าแต่ก็มีเงินจ่ายออกนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวานะคะ จริงๆแล้วเขาบอกจ่าย คุณต้องมีการ ในรอบเดือน เมษายนนี้จะเห็นได้ว่ามีไพ่ดาบรายล้อมคุณเนาะ Queen of Swords สิบดาบ เจ็ดดาบ สิบดาบ เจ็ดดาบ อ่า ที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง โดนคนที่ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ มีคนเข้ามาแล้วมาหลอกมาโกงมาอะไรเงี้ยกับคุณตลอดเลยนะคะ เขาบอกว่าให้คุณสู้นะคะ ไพ่ Queen of Swords หมายถึงว่าเป็นราชินีถือดาบ คุณสู้ให้คุณสู้ให้คุณไม่ต้องหวั่นไหวกับสิ่งอะไรทั้งนั้น ให้คุณมุ่งมั่นฟันฝ่าแล้วก็สู้อุปสรรค แล้วจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่ Temperance เกิดมา มันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยมีไพ่ Strength นะคะ ไพ่ The Strength คือไพ่เขาบอกคุณต้องมีความอดทน อดกลั้น มีความแข็งแกร่งนะคะ อดทนอดกลั้นแข็งแกร่ง แล้วก็ จะต้องสู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสู้เรื่องงานนะ โดยเฉพาะให้คุณขยันนะ ขยันนะคะ ขยันในการทำงาน สร้างงานนะคะ งานเล็กงานใหญ่ ขอให้คุณสู้นะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ ได้ไพ่ Nine of Swords มีเป็นไพ่ที่แห่งการต่อสู้ ไพ่แห่งการเอาชนะ ไพ่แห่งการฟันฝ่าอุปสรรค แล้วสักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีความสุข ความสุขความหวังนะคะ The Star นะ เป็นความสุขเป็นความหวังของคุณเลยนะคะ ในส่วนของ อ่า ราศีเมษไพ่โดยรวมก็ไม่ ไม่น่ากังวลใจอะไรนะคะ ไม่น่ากังวลใจอะไร เพราะว่าไพ่โดยรวมออกมาค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันมีปัญหาก่อนหน้านี้มันเริ่มจะคลี่คลายแล้ว ลักษณะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ในส่วนของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซับให้ มาดูในส่วนของเรื่องของการงานก่อนเลย การงานโดยภาพรวมเขาบอกให้คุณขยันนะ คุณขยันแล้วต้อง ต้องอดทนไม่ว่าใครจะทำงานส่วนตัวหรือว่างานราชการงานในองค์กรต่างๆนะคะ ขอเพียงคุณขยันนะ คุณขยัน คุณ คุณอดทนน่ะ แล้วคุณจะผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานคุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น การงานของคุณนะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คนอื่น แต่ว่าเรื่องงานอ่ะ มันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของคุณ จุด จุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้บอกในเรื่องของการงานคุณทำอะไรให้มีสตินะ ทำอย่างมีสติ มีความรอบคอบ มีความรอบรู้ แล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันจะเกิดผลดีกับคุณในเรื่องของการงานนะคะ โอเค มาดูในส่วนของการเงินค่ะ ไพ่การเงินของคุณไพ่ขึ้น ไพ่เรื่องค่าใช้จ่ายนะ เรื่องรายจ่ายนะ ค่อนข้างจะเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวานะคะ ดูสิ การเงิน การเงิน การเงินของคุณไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะ ทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลในเรื่องของการ การเงินอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ได้ไพ่แปดถ้วยขึ้นมา แล้วก็ การเงินคุณก็ยังต้องสู้นะ คุณก็ยังต้องสู้ Nine of Swords นะ ก็ยังต้องสู้ต้อง อดออม ต้องรู้จักขยันในการทำงาน เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่งานคุณมั่นคง การเงินของคุณก็จะมั่นคงไปด้วยนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้คุณต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ใครมายืมอย่าให้ยืมนะ เดี๋ยวคุณไม่ได้คืนนะคะ นะ อ่ะ ต่อไปในเรื่องของโชคลาภสักหน่อยเนาะ แต่จริงๆไพ่โชคลาภของท่านที่เกิดราศีเมษไม่เด่น อ่ะ ขอสามใบค่ะ หนึ่ง สอง อีกใบหนึ่งนะคะ สาม โอเค อ่า โชคลาภเหรอ ได้ไพ่ชาริออตขึ้นมา ได้ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมา แล้วได้ไพ่เมเชียน อ่า โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากเสี่ยงโชคนะคะ อยากเสี่ยงโชคพอให้ได้ลุ้น พอให้มีเงินมีทอง อ่า โชคจะได้จากการเดินทางนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภจะได้จากการเดินทาง หรือจากยานพาหนะที่คุณใช้อยู่นะคะ อาจจะเลขรถหรือเลขตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ที่คุณใช้อยู่กำลังใช้อยู่นะคะ นั่นแหละเนาะ ถ้าคุณจะได้โชคลาภจากนะ ลองเสี่ยงโชคดู ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ คุณก็จะได้โชคลาภจากยานพาหนะหรือ หรือรถนะคะ รถ รถที่คุณใช้อยู่นะ มันจะทำให้คุณมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โอเค อ่ะ เรื่องโชคลาภไปละ มาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะ อ่า อาจจะเป็นคน คนรักของคุณ หรือคนที่คุณรักหรือเปล่า ไม่ค่อยสบายอ่ะ อ่ะ ออกมาละ ใบนี้ หนึ่งใบ ดูสุขภาพกัน อ่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณ สุขภาพตัวคุณดีอยู่นะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีปวดหัวเวียนหัวได้บ้าง แล้วก็มีอาจจะมีปวดในช่องท้องมดลูกอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ อาจจะมีปวดในช่องท้อง ปวดหัวเวียนหัวได้นะคะ ใน ในท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ในราศีเมษนะ ไม่สบายเล็กๆน้อยๆ แต่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะ อ่า มาดูความรักดีกว่า เออมาดูในส่วนของความรักนะคะ ในส่วนของความรักดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของ อ่า เดี๋ยวเปิดดูไพ่ความรักดีกว่านะคะ มาดู ขออนุญาตใช้ไพ่นี้เป็นไพ่ความรักนะ ไพ่อ่า Radiant Angel นะ มาดูกันเถอะ Guardian นะจ๊ะ ไม่ใช่ Radiant <laughs> อ่ะ มาดูดีกว่าว่าความรัก ขอดูความรักคนโสดนะ คนโสดก่อนเลย จริงๆในเรื่องความรักของคนโสดเนี่ย คนโสดมันเหมือนคุณจะ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอะ เดี๋ยวนะ ขอสามใบ คนโสดนะคะ น่า มีคนเข้ามาหาคุณจริงๆด้วย อ่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ เขาบอกว่า Two of Action นะคะ เขาบอกว่าจะมี เนี่ย บางสิ่งบางอย่าง ขออภัยนะคะ ขออภัย จะมีบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ใช้คำว่าบางสิ่งบางอย่าง อ่า จะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว จะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณนะคะ ในคนโสดนะ แล้วก็คนคนนี้จะทำให้คุณถึงขนาดถึงขั้นแบบว่า สามารถที่จะไปต่อ continue หรือว่า move forward ไปข้างหน้าได้นะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ถ้ามีคนเข้ามานะ อ่า ในคนโสดนะ เข้ามาเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ Helper of Action นะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณรู้สึก อ่า หลายๆ สิ่งหลายๆอย่าง มัน มันรู้สึกว่าดีขึ้นนะ มันรู้สึกว่าดีขึ้นนะ ลองดู ลองดู ลองยิ้มดู เขาบอกว่า แล้วก็ Eight of Abundance มันจะทำให้ช่วงเวลาชีวิตของคุณ เขาบอกให้คุณเรียนรู้แหละ เรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปนะคะ ดูความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ แล้วค่อยๆเรียนรู้กันไป บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คนโสดนะ จะมีคนเข้ามา จะมีคนเข้ามาทำให้คุณมีแฮปปี้และก็มีความสุขนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของคนที่มีคนคุยดีกว่า เป็นอย่างไรบ้าง ในคนที่มีคนคุยนะ ในคนที่มีคนคุย ในคนที่มีคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว คนที่มีคนคุยนะ ไพ่ขึ้นบอกว่า go within บอกว่าจริงๆคุณเป็นคนที่มีคน เป็นคนที่มีทัศนคติของ ของคนที่ใช่อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเวลา เวลาลอง ลอง ลองดูนะ เวลา เวลามันจะทำให้คุณ เวลาคุณอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวนะ คุณลองทบทวนดู แล้วก็ดูว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการ สิ่งไหนที่คุณไม่ต้องการ เพราะว่าบางสิ่งเนี่ยมันอยู่ข้างในหัวใจของคุณนะ คนที่มีคนคุยที่คุยกันอยู่ทุกวันนี้นะ Guardian of Emotion ที่สำคัญนะคะ อ่า อย่าเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ อ่า บางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรู้จักให้ รู้จักการให้ รู้จักการ แลกเปลี่ยน การดูแล การ take care อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะ คนที่มีคนคุย Three of Action นะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องทำควบคู่กันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มันถึงจะไปด้วยกันได้ ฉะนั้น เวลา ถ้าเราเลือกที่จะไปข้างหน้าด้วยกัน move on ไปข้างหน้าด้วยกัน และอยากประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเราก็ต้อง อ่า ดูว่าบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่มันแตกต่าง แต่ทำยังไงให้ความแตกต่างมันลงตัวได้อะนะคะ โอเค นี่คือคนคุยนะ มาดูคนที่มีคู่หน่อย ชาวราศีเมษ คนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสามใบนะ คนที่มีคู่ชาวราศีเมษนะคะ สามใบค่ะ คนที่มีคู่นะคะ ไพ่บอกว่า True of Abundance นะคะ บอกว่าชีวิตของคุณ ความรู้สึกของคุณ พยายาม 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 ทำให้มัน ทำความฝันของคุณให้มันเป็นจริง และที่สำคัญทำให้มัน balance อะ balance balance คือความสมดุลเนาะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสมดุล อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายใน ภายนอก เรื่องที่คุณจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรนะคะ ที่สำคัญนะคะ บอกว่าให้คุณเนี่ย พยายามสร้างทัศนคติที่มันเป็นบวก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่า อ่า ความสำเร็จในเรื่องของความรัก อ่า Seven of Swords นะคะ คือบางสิ่งบางอย่างเรามี เรามี ความคิด มีโปรเจกต์ มีโครงการ เยอะเกินไปนะคะ คุณอยากทำทุกอย่างให้มันสำเร็จตามที่คุณหวังนะ คนมีคู่อ่ะ อ่า อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จนะ แต่เขาบอกว่าลองถามซิ เวลาคุณอยู่คนเดียวลองถามใจตัวเอง ว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการจริงๆ แล้วมันอยากจะทำให้สำเร็จจริงๆ แล้วสุดท้ายนะคะ successful completion นะคะ โอ้ ไพ่ดีมากเลย อ่า successful completion นะคะ ก็คือ อ่า เวลานะ เวลาเนี่ยมันจะช่วย ช่วย ช่วย อ่า เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เคลียร์ความรู้สึก อ่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตคู่ คนที่มี คู่นะ คนที่มีคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า ทัศนคติ ที่มันอยู่ ทัศนคติ เรื่องความรู้สึก เรื่อง อ่า ความสุข สิ่งที่มันทำให้ สิ่งที่มันทำให้ชีวิตคุณแฮปปี้อ่ะ มีความสุขนะ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นจริงนะ ถ้าคุณ อ่ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้าง แล้วก็สร้างความสมดุล สร้างความ balance ในชีวิตของคุณได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ในคนที่มีคู่นะ โอเค นี่คือไพ่ของ ชาวราศีเมษนะ จริงๆไพ่ออกมาค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ ชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษโชคดี มีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ